คอมพิวเตอร์สุดไฮเทคนี้ ส่งผ่านไฟล์ด้วยร่างกายคน
การส่งผ่านไฟล์หมายถึงการเคลื่อนย้ายไฟล์ที่อยู่ในหน่วยบันทึกความจำของคอมพิวเตอร์ไปไว้อีกที่หนึ่ง วิธีส่งผ่านไฟล์นั้นจะต้องใช้อุปกรณ์บันทึกข้อมูลอย่าง CD หรือ USB แต่บางทีก็มีการใช้อุปกรณ์ที่ต่อพ่วงเข้ากับระบบ network ด้วย
แต่ว่า เทคโนโลยีในการส่งผ่านไฟล์แบบใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจ เป็นการส่งผ่านไฟล์ในแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน เพราะเป็นการส่งผ่านร่างกายคน ว่าแต่จะมีเทคโนโลยีการส่งไฟล์ผ่านร่างกายคนอยู่จริงๆเหรอ
ครับเป็นความจริงนะครับ เราสามารถใช้ร่างกายของเราส่งผ่านไฟล์ได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นๆเลยฮะ
เรามาดูเทคโนโลยีใหม่ในการส่งผ่านไฟล์จากคอมพิวเตอร์สุดพิเศษนี้กันครับ
วิธีการส่งผ่านไฟล์โดยใช้ร่างกายเป็นแบบนี้ค่ะ เพียงแค่แตะนิ้วหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ลงบนเครื่องอ่านของคอมพิวเตอร์ทั้งสองตัวก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มาลองเลือกไฟล์ที่จะส่งกันดีกว่าค่ะ
เริ่มจาก ไฟล์รูปภาพที่ขนาดไม่ใหญ่นัก แม่ภาพดูดีจริงๆครับ ว่าแต่จะส่งผ่านไฟล์ด้วยร่างกายได้หรือไม่ 5 4 3 2 1 0 การส่งผ่านไฟล์สำเร็จ ไฟล์ถูกส่งไปในเวลาไม่ถึง 5 วินาที ถือว่าเร็วมากๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของร่างกายก็ได้ เพียงแค่แตะกับเครื่องอ่านก็สามารถส่งผ่านไฟล์ไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วถ้าเป็นไฟล์ภาพเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ล่ะ จะส่งผ่านได้หรือไม่ ภาพเคลื่อนไหวที่เรานำมาทดลองนั้น เป็นมิวสิกวิดีโอเพลงที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ เพลงฮิตของลีวีเจในอัลบั้มที่ 2 คำแก้ตัว ผลการส่งผ่านไฟล์ภาพเคลื่อนไหวที่มีขนาดกว่า 300 เมกะไบต์นั้น พอเอามือแตะที่เครื่องอ่านปุ๊บ ภาพเคลื่อนไหวก็ถูกเปิดเล่นในเวลาที่ถูกส่งผ่านไปในทันที เราสามารถดูไฟล์ที่ส่งผ่านมาทางร่างกายได้ทันทีครับ ว่าแต่มันมีหลักการอย่างไรกันแน่
ครับกระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านร่างกายของเราได้นะครับ เราจึงปล่อยคลื่นสัญญาณที่ออกมาจากเครื่องอ่านด้านหนึ่งใส่ร่างกายของคนเพื่อให้ส่งผ่านไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งได้อย่างง่ายดายครับ
ร่างกายของคนเราเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ไฟฟ้าไหลผ่านได้ เพราะส่วนใหญ่จะมีความชื้นผสมอยู่ การส่งผ่านข้อมูลโดยใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆไหลผ่านร่างกายก็คือเทคนิคการสื่อสารผ่านร่างกายค่ะ การสื่อสารผ่านร่างกายคือการรับส่งสัญญาณไฟฟ้า โดยใช้ร่างกายของคนเรา ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าแทนสายไฟเป็นตัวกลาง โดยส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายจะต้องแตะกับเครื่องส่งและเครื่องรับ และระหว่างเครื่องรับและเครื่องส่งนั้น จะใช้คนหนึ่ง สอง หรือสามคนจับมือกันไว้ก็จะสามารถส่งผ่านข้อมูลได้ เทคนิคแบบนี้ถือเป็นเทคนิคใหม่ล่าสุดของวงการสื่อสารเลยค่ะ
แล้วถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ไม่ใช่คนล่ะจะทำได้ไหม พาดุกีถูกพาเข้ามาร่วมการทดลองโดยไม่รู้ตัว
ลองดูนะแต่
และผลการทดลองนั้น
ได้เปล่าอุ้ย
การส่งผ่านสำเร็จครับพาดุกีทำได้
เก่งมาก
เพราะร่างกายสุนัขก็สามารถส่งผ่านสัญญาณไฟฟ้าด้วยการใช้ความชื้นในร่างกายได้เช่นเดียวกัน แต่ว่า ตอนนี้หลายคนกำลังสงสัยว่าในเมื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกายแล้วจะไม่เป็นอันตรายเหรอ ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านร่างกายยังไม่ถึง1 ใน 100ของไขมันในร่างกายเลย ดังนั้นการสื่อสารผ่านร่างกายมนุษย์ถือว่าปลอดภัยครับ
ข้อดีของการสื่อสารผ่านร่างกายก็คือ ความสะดวกสบายเพราะใช้ร่างกายของคนเราได้เลย โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือระบบเครือข่ายใด ๆ แถมยังสามารถส่งไฟล์ได้เร็วกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่า และใช้กระแสไฟฟ้าน้อยกว่าระบบสื่อสารที่มีอยู่ในปัจจุบัน ไม่เพียงเท่านี้ยังมีความปลอดภัยสูง เพราะต้องใช้ร่างกายสัมผัส จึงสามารถป้องกันการแฮ็กได้ด้วย เทคนิคการสื่อสารผ่านร่างกายที่สุดแสนไฮเทคนี้กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพกว่าเดิม มีขนาดเล็กลงกว่าเดิม และสามารถใช้ได้จริงอยู่ค่ะ เราไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีที่น่าตกใจ และพวกเราจะได้ใช้ในอนาคตข้างหน้ากันดีกว่าค่ะ
ชายสองคนเพิ่งเจอกันครั้งแรกทั้งสองคนต่างก็อยากจะแลกนามบัตรกัน แค่จับมือกันครั้งเดียวก็โอเคแล้ว เพราะเมื่อจับมือกันนามบัตรของฝ่ายตรงข้ามก็จะถูกส่งเข้ามือถือคุณ ถ้าคุณชอบถ่ายรูปตัวเองเป็นชีวิตจิตใจ แล้วอยากจะพิมพ์ภาพของตนเองออกมา คุณก็สามารถเชื่อมต่อกล้องเข้ากับเครื่องพิมพ์โดยไม่ต้องใช้แจ็คเลย แค่ใช้มือแตะภาพในกล้องก็จะถูกส่งผ่านไปยังเครื่องพิมพ์แล้วถูกพิมพ์ออกมาเป็นรูปได้ในทันที เมื่อคุณอยากจะย้ายไฟล์ดนตรีที่อยู่ในคอมพิวเตอร์มาใส่เครื่องเล่น MP3 คุณก็แค่วางมือลงบนคอมพิวเตอร์แล้วกำเครื่องเล่น MP3 ไว้เบาๆ ดนตรีก็จะถูกส่งผ่านและฟังได้ในเวลาเดียวกัน ถ้าคุณอยากจะแบ่งปันดนตรีให้เพื่อนฟังหรือว่าคนรัก ก็แค่จับมือกันหรือว่าใช้ตัวอิงแอบกันเท่านั้นก็พอ
รักนะ
เพียงเท่านี้
บ้าถูก
คุณก็จะสามารถรับส่งไฟล์เพลงจากเครื่องเล่น MP3 ให้แก่กันและกันได้แล้ว
โอ้ เพราะจังเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ยซึ้งเลย
แค่จับมือกันไว้ทุกอย่างก็จะโอเค แต่เรื่องราวดังความฝันยังไม่จบครับ นี่คือเทคโนโลยีใหม่ของประเทศเกาหลีที่สามารถใช้ได้จริง โลกดิจิตอลแบบใหม่ที่คุณสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองกำลังจะเปิดขึ้นแล้ว